อ้าว รอบก่อนเพิ่นให้ 81 หมานเป๊ะเลย อ้าว รอบนี้มาใหม่ ได้หลายกะเจ้ศาลพระภูมิ เอาเด้อ เอาดิ เฮ้ย อุ้ย เดี๋ยวท่องคาถาก่อนซั่น
ไม่ให้หมู่เว้านำหน่อยแม่
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อ้าว ถวายของก่อนจั่งขอ นะโมเม
นะโมเม
ชะยะมังคะลัง
ชะยะมังคะลัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อ่ะ ถวายน้ำ เฮ้ย กูท่องผิด
อะไร
ท่องผิด
ท่องผิดบ่
เอาไหม โอ้ย นะโมเม
นะโมเม
ชะยะมังคะลัง
ชะยะมังคะลัง
ภูมิเทวานัง
ภูมิเทวานัง
สักการะ
สักการะ
วันทะนัง
วันทะนัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
วันนี้ลูกหลานและทีมงาน
วันนี้ลูกหลานและทีมงาน
มาขอบนและล่าง
มาขอบนและล่าง
ตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะ
อย่าได้คลาดเคลื่อน
อย่าได้คลาดเคลื่อน
อย่าได้อ้อมค้อม
อย่าได้อ้อมค้อม
ถ้าหมาน
ถ้าหมาน
จะสร้างศาลพระภูมิให้
จะสร้างศาลพระภูมิให้
แต่ถ้าไม่ได้
แต่ถ้าไม่ได้
พวกเรามีเลื่อยเครื่อง
พวกเรา
มีเลื่อยเครื่อง
เอามาอะไร เลื่อยเครื่อง
เลื่อยเครื่องมาวางไว้
โอ้
เออ
พวกเอาไปตัดเราเลยบ่
พวกเราก็จะทำงาน
พวกเราก็จะทำงาน
โอเค สาธุ
โอเค สาธุ
สาธุ
เอา
เอา
เอา ส่ำนี้แหละ
เอา ส่ำนี้ละ
อย่าเว้าตาม
อย่าเว้าตาม
จบแล้ว
จบแล้ว
คุยหน่อย
คุยหน่อย
โอ้ย สู
โอ้ย สู
กูไหว้แล้ว พอแล้ว
กูไหว้แล้ว
พอแล้ว
มันจบคาถาแล้ว
มันจบคาถาแล้ว
โอ้ย ห่ายำ
โอ้ย ห่ายำศีลสวย
โอ้ย กูเมื่อยซะแล้ว
โอ้ย กูเมื่อยซะแล้ว
บ่ต้องเอาซะสู
บ่ต้องเอาซะสู
กูพอแล้ว กูว่า เดี๋ยวกูจะนั่งสมาธิให้มึงตอนเย็น
กูจะนั่งสมาธิให้มึงตอนเย็น
พอแล้ว
พอแล้ว
เอามันมาเด้อ
เอามาเด้อ
ส้นตีนคาคอมึงบ่น้อย
ตีนคาคอ
มึงบ่น้อย
คุยน้อย
คุย
เปิดน้ำ
เปิดน้ำ
อ่ะ เราให้ใกล้ตัวเด้อ มันมาเนี่ย อันนี้
อะไรใกล้ตัวเด้อ
พอแล้วน้อย อ่ะ ถวายเพิ่นได้ไหม เออ พอดีเดี๋ยวเพิ่นมาแล้ว อุ้ย ขนคิงลุกว่ะ อันนี้เด้อ ขันห้าขันแปดมาบูชาขอ เนี่ยมันหมานเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ เพิ่นกินเลยได้เนาะ เอา
เอามาอย่างนี้
ก็มาขอเลข
โอ้ขูดขึ้นขูดขึ้น
ถากขึ้นถากขึ้น
ครับ
การขอเลขต้องถากขึ้นนะ
งวดที่แล้วเต็มๆนะ 81 นะครับ ถ้าใครตาม อู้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  เอายัง ไปยังนี่
ตรงให้ถึงยางก่อนนะ
ถึงยางเนาะ
อ๋อ เอาผู้ใดคิดว่าเจ้าของเป็น ผู้บ่าว บริสุทธิ์ ยกมือขึ้น ชายบริสุทธิ์ มึงบ่
ข่อย งวดที่แล้วข่อยกับเป็นคน ลูบเลย
เอามือข้างถนัดมา ลูบขึ้นน้อยๆ เด้อ
ครับ
ลูบให้เต็มๆ เลย
โอเคครับ
อ่ะ ลูบน้อย ลูบขึ้นเด้อ เฮ็ดหยัง ฮะ
งวดเจ็ดกว่า
อยู่พุ้น
อ๋อ
โอ้ย
ก็ผมบอกกับลูบนะ
กูบอกลูบกกไม้พุ้น มึงจะมาลูบยังหน้ากูนี่ ลูบขึ้นน้อย ลูบขึ้น
สาธุ งวดนี้ขอ
นั่น นั่น อย่าบัง อย่าบัง
มันมาเด้อครับ
เอาอีก อีก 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 ลูบสามเทื่อ ลูบสามเทื่อ เอาอีก อีก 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 เทื่อหนึ่ง มาเด้อ
หมอ
อุ้ย เอาอีก อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 ยังบ่ขึ้น
พี่น้องเห็นไหมครับ
เฮ็ดจะได้สิขึ้นวะ
ขึ้นแล้วนั่น
โอ้
สามยังฮะ
เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เพิ่นมักบ่ขึ้น ใส่เพลงปลุกขึ้น
เป็นหยัง
โอ้ เล่น เดี๋ยวกูเบิ่งก่อน เอาเล่นกีตาร์เด้อ เอาฟังกีตาร์เด้อ
สาธุเด้อ เกิดชาติใดก็อย่าให้เห็น อย่าให้พ้อให้เป็นของเล่นผู้ใด หลับแล้วอีหลี มันทรมานปางตาย คันสิพ้อแต่คนหลายใจ บ่ฮักไผ
เฮ้ย
ก็ได้
เพลงมันเศร้าโพดว่ะ
ฮะ
เพลงเศร้าโพด
บางระจัน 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 ไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน 12 บางระจัน บางระจัน บางระจัน
คุยหน่อย เอ้ย พูดมาเลยดิ โอ้โห เฮ้ย เห็นเลยเด้ เห็นเลยเด้
ไหน
เห็นล่างก่อนวะ ล่าง 76
ล่าง 76
นี่ดิ นี่ดิ 76 นี่ เห็นเหรอ ล่าง 76
เออ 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 พี่น้องเห็นคือกัน
บน ครับ 150 บนนะ
ไหน
นี่ดิ บน 150 ล่าง 76 เอ้ย
โอ้ งวดนี้มาอีกแล้ว
76 บ่พลาดเลย
76
เฮ้ย
เว้าอีหลีเด้อนี่ นี่ขีดมานี่
เออ
5 0 อยู่นี่
เออ
2 อยู่นี่ ที่ข้อยเห็น
นี่ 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 โอ้ โอ้ บนนี่เนี่ย น้องเจ๊เบิ่งนี่ นี่ 76 เท่าเลยอยู่นี่ อย่าซี้ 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 จกก้นขี้ดมไหม จกก้นดม อย่าซี้ เอา โอเค ถ้ามันหมานก็เฮ็ดศาลพระภูมิเพิ่นเด้อ
ครับ
ไป
สาธุ
โอเค
โอเค บางระจัน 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 อยู่ถึงวันเพ็ญเดือน 12
เอาละน้อย โอ้ย หมาก็วนเข้ามา จ้า อ้าว เก็บถ้วยเก็บจานอุปกรณ์
อุ้ย ไปยับยั้ง